สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ คอกวัวของตัวเองนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าที่นำวัว แม่แยกลูกนะครับวัวโครงแม่แยกลูกมาเลี้ยงนะครับว่ามีการพัฒนาการไปทางด้านไหนนะครับ วันนี้ก็จะมา อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับหลังจากที่นำแม่แยกลูกแม่โครงมาเลี้ยงได้ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ก็ จะถ่ายท่านชมได้ดูว่าเขามี การ เจริญเติบโตอ้วนหรือว่าผอมลงนะครับเดี๋ยวดู แม่นี้ก่อนเลยนะครับแม่นี้ก็ นำมาได้ เกือบ10วันแล้วนะครับตัวนี้นะครับ10วัน นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น ภาพตอนที่เขาเอามา วันแรกๆนะครับให้ท่านชมได้ดูนะครับนี่หลังจากเลี้ยง มาได้10วันนะครับวันนี้นะครับ10วันวันนี้นะครับดู ด้านที่เป็นกระเพาะนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายตอนเย็นนะครับ ด้านที่เป็นกระเพาะตอนนี้นะครับเต็มหมดแล้วนะครับเนื้อหนังตัวนี้ดีนะครับคุ้นนะครับชอบให้ผม ลูบผมเกาใช้ไม้ เกานะครับตัวนี้นะครับไม่เตะไม่ดีดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมก็เลยแกะเชือกเขาออกนะครับเหลือแต่เฉพาะเชือก เขาเชือกสนสะพายเขาอย่างเดียวนะครับ เขาเชื่องมากเลยครับตัวนี้นะครับ นี่ เป็นไงครับท่านผู้ชม ดูดีขึ้นมาเยอะนะครับตัวนี้ เพราะว่าเนื้อหนังของเขาดีอยู่แล้วนะครับตอนที่เอามาก็เขาก็ไม่ได้ทรุดมากนะครับตอนนั้นตอนที่เขาเอามาเขาป่วยนะครับ เขาป่วย เขาเหมือนจะเป็นไข้นะครับไม่ค่อยสบายมีแผลที่เท้าด้วยนะครับตอนนี้ก็ มาอยู่กับผมก็ฉีดยาฉีดวิตามินอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ชอบให้ผม รูปนะครับ ก็บางครั้งก็น่ากลัวอยู่นะครับเขายาวครับเขามาทีนึงก็ มาแรงๆเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็ไม่ห่วงนะครับไม่ห่วงตัวอื่นนะครับไม่ห่วง ว่าเวลาผมอยู่กับตัวอื่นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเขาก็ยืนมองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สูง130นะครับผมวัดแล้วนะครับ130นิดๆเองครับ132นะครับ สูงไม่เยอะนะครับ ก็เป็นไทยใหญ่นะครับเก็บไว้นะครับตัวนี้ น่าจะท้องแล้วนะครับ น่าจะท้องแล้วนะครับตัวนี้ ก็มาอยู่กับผม10กว่าวันนี้ก็ยังไม่เป็นสัตว์ไม่แจนะครับก็เดี๋ยวลอง นับไปอีกประมาณ10วันนะครับว่าถ้าเขาไม่เป็นสัตว์ไม่แจก็แสดงว่าเขา จะท้องนะครับเดี๋ยวรอ รออีกตัวหนึ่งเขาอ้วนเขาแข็งแรง ดูดีเหมือนตัวนี้ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะให้คุณหมอ มาตรวจดูนะครับ ว่าเขาท้องจริงหรือเปล่านะครับ แต่ดูทางกายภาพแล้ว น่าจะท้องนะครับตัวนี้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตอนเอามานี่ผอมมากนะครับ ผอมจน เดินขึ้นรถ ไม่ค่อยจะได้นะครับ ตอนนั้นก้าวขึ้นรถไม่ได้ต้องยกเอานะครับ นี่ ตอนนี้ตอนเย็นนะครับ เดี๋ยว ให้ดูด้านที่เป็นกระเพาะนะครับ ตัวนี้เอามาได้1 อาทิตย์พอดีนะครับ7 วันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เนื้อหนังเขาจะบางหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็ฉีดยาฉีดอะไรครบหมดตัวนี้ไม่ป่วยไม่อะไรนะครับ กินหญ้าดีกินฟางดีท่านผู้ชมตัวนี้ นะครับ ก็ กำลังจะขึ้นมานะครับ ก็ ดีขึ้นมาหน่อยนะครับดีกว่า ช่วงที่แรกๆที่เอามานะครับ เนื้อหนัง ก็ดูดีขึ้นนะครับโครงก็ไม่ ด้านนี้นะครับโครงก็ ทิ้งหน่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูด้านที่ ไม่มีกระเพาะนะครับด้าน นี่เห็นท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่วันนั้นเขา บางมากเลยครับตอนนี้ก็ ถือว่า ดีขึ้นมานะครับ เนื้อหนัง ดีขึ้นมา ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไทยใหญ่ออกไปทางวัวพื้นเมืองนะครับหน่อยๆนะครับ ตอนนี้กล้ามเนื้ออะไรก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับเนี่ยกินหญ้าดีมากเลยตัวนี้นะครับ กินหญ้าดีนะครับ ก็มาอยู่ที่ผม7 วันนี้ก็ยัง ไม่มีอาการ แจมีอาการเป็นสัตว์นะครับ <laughs> นี่เจ้ากุมภาก็ดมอยู่นี่นะครับ ส่วนชุดที่อยู่นานๆนะครับเจ้าหมู แม่แดงนู่นแล้วครับเจ้ากุมภานี่ก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ อ้วนปึ๊กเลยครับนี่ <laughs> ดูแม่แดงนี่ครับมาอยู่กับผมได้ เดือนกว่าแล้วนะครับตัวนี้เดือนกว่าแล้วอ้วนนะครับ อ้วนแล้วนะครับ ตอนเอามาก็ผอมนะครับตัวนี้ ผอมมีกระดูก ที่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กระดูกก็เหลือสันอยู่นิดนึงนะครับ ตัวนี้ยังหลังยังไม่เป็นกระดานนะครับ มีแนวกระดูกอยู่นี่ครับ ไม่เหมือนเจ้ากุมภากับเจ้าหมูนะครับเจ้ากุมภากับเจ้าหมูนี่หลังเป็นกระดานแล้วนะครับ นี่ นี่ให้ดูหลังนะครับ หลังของเขาก็จะ ยังมีเส้นกระดูกอยู่นิดนึงนะครับนี่ดูหลังเจ้าหมู หลังเจ้าหมูนี่เป็นกระดานเลยท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับ เป็นร่องนะครับเจ้าหมูนี่จะเป็นร่องกับเจ้ากุมภานะครับหลังเป็นร่องแล้วนะครับเป็นกระดานมีร่องแล้วนะครับ นี่ครับ อาหารที่ผมใช้ให้เขานะครับก็คืออาหารที่ผมทำในคลิปก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 คลิปนะครับก็เป็นอาหารที่หาได้ตามพื้นบ้านเรานะครับ ก็มี แกลบนะครับแกลบโก้งเปลือกข้าวเนี่ยครับแล้วก็ลำอ่อน นะครับลำอ่อน แล้วก็มี ใบกระถินตากแห้งครับ ใบกระถินตากแห้ง ผมก็จะใส่ตอนนี้ก็ไปซื้อผุ่นข้าวโพดมาผสมให้เขานะครับผสมไม่มากครับนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ให้เขากิน เช้าเย็นนะครับ ตอนนี้ก็มารอผมให้อาหารอยู่นี่ครับเมื่อกี้เขาอยู่ในคอกหมดแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ยอมให้นะครับผม อยากให้เขาเดินเล่นรับแสงแดดตอนเย็นก่อนนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ตอนเอามาก็ผอมมากนะครับ มาอยู่นี่เขากินหญ้าดีท่านผู้ชมกินหญ้ากินฟางดีมากเลยครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าท้องนะครับ 3-4 เดือนนะครับเดี๋ยวก็รอเขา สมบูรณ์เขาอ้วนกว่านี้นะครับ ก็จะให้หมอมาตรวจมาล้วงพร้อมๆกันกับเจ้า แม่ขาวเมื่อกี้นะครับ นี่เดี๋ยวดูหางนะครับ นี่หางก็โคนหางนะครับ เริ่มดันออกมานะครับเมื่อตอนนั้นโคนหางตรง ใต้หางเนี่ยครับ นี่ เขาเป็นหลุมเลยนะครับตอนนี้เริ่มดันออกมาแล้วนะครับ เล่นกันนะครับเขาไม่สู้หมูนะครับไม่สู้ตัวอื่นเลยนะครับ ตัวอื่นก็ชอบไปแกล้งเขานะครับ แกล้งคือไปหยอกเล่นนะครับไม่ได้ไปทำร้ายอะไรหรอกครับแต่เขากลัวนะครับเขาก็จะวิ่งหนีแบบนี้ครับ โดยเฉพาะเจ้าหมูเนี่ยครับชอบไปเล่นนะครับ เจ้าหมูนี่ก็ลุ้นนะครับ ลุ้นวันที่9เนี่ยไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ผสมครั้งแรกนะครับเป็นสัตว์รอบที่2นะครับ เป็นสัตว์รอบที่2ผสมครั้งแรก ในรอบที่2นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ ดูลักษณะกายภาพ ด้านนอกนะครับ ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสติดเหมือนกันนะครับ เห็นเขาว่าวัวที่ท้องนี่เขาจะไม่เอาหางทับไปเครื่องนะครับ ไม่หางทับเครื่องเจ้าหมูนี่ก็ ร้อยละประมาณ 60-70% นะครับเจ้าหมูนี่จะไม่เอาหางทับเครื่องนะครับเขาว่าวัวท้องเป็นอย่างนั้นนะครับจริงหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ จะให้แน่ก็ต้องให้หมอมาตรวจนี่แหละครับ นี่ตัวนี้ท้อง ข้าวเดือนที่5แล้วนะครับ4 เดือนกว่า เข้าเดือนที่5แล้วไม่แดงนะครับ ก็น่าจะโน่นแหละครับ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ มกรา ปลายธันวาหรือต้นมกราเนี่ยครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับตัวนี้นะครับ เก็บไว้นะครับตัวนี้คู่นี้นะครับ เก็บไว้เป็น แม่บล็อกประจำคอกนะครับ ตัวนี้คือเขาไม่ค่อยจะสวยงามอะไรหรอกครับแต่ผมชอบสีเขานะครับสีเขาละเอียด สีเขาละเอียดทุกจุดดีนะครับ มีด้านล่างก็จางๆหน่อยนะครับส่วนด้านบนเขาก็ละเอียดดีนะครับ ส่วนเจ้าหมูนี่ก็ มันเนื้อวัวหนังหนานะครับ วัวหนังหนานะครับพัฒนาง่ายหน่อยนะครับหาพ่อยาวๆหาพ่อสูงๆมาใส่ ลูกเขาอาจจะพัฒนาง่ายนะครับ ส่วนสองตัวนู้นไปกินฟางแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปถ่าย ฟางที่เขากินนะครับ ผมก็ใส่ให้ทั้งวันทั้งคืนครับฟางนะครับ อยู่ไหนเนี่ย อิ่มครับช่วงนี้เขาอิ่มแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ5 โมงกว่าแล้วครับผมมา5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็น5 โมงกว่า ก็จะใส่น้ำนะครับใส่น้ำใส่ ฟางไว้นะครับนี่เป็นรางฟาง เป็นฟางที่เก็บไว้นะครับ ก็ให้เขากิน ทั้งวันทั้งคืนนะครับ น้ำก็มีตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับแสงย้อนหน่อยนะครับ นี่ ก็จะเป็นรางน้ำนะครับเป็นถัง50 ลิตร ตัวนี้ไม่ถัง100 ลิตรนะครับ มาผ่าครึ่งนะครับ ถัง100 ลิตรมาผ่าครึ่งนะครับ ก็เปิดน้ำใส่ แล้วก็ด้านนอกก็มีถัง ไว้อีก2 ถังนะครับนี่ เวลาอากาศร้อนนะครับเขาไม่เดินเข้าคอกเขาก็มาแวะกินบริเวณนี้นะครับ นี่ ก็นู่น เจ้าผอมขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วครับขาวผอมขาวเล็กนะครับ เจ้าของเดิมเขาเรียกขาวเล็กนะครับเจ้าขาวเล็กขาวน้อยนะครับนี่ วัวผมก็จะมากินฟางในรางเนี่ยครับ ในคอกตกเย็นนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ นี่ในคอกก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ พื้นก็จะเป็นพื้นดินนะครับ คอกก็จะประมาณนี้นะครับ บนนั้นก็จะเป็นเนินดินนะครับ เขาก็จะไปนอนข้างบนนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บกวาด ขี้ของเขานะครับ ที่อยู่กองด้านบนนะครับ ก็จะเหลือด้านล่างนะครับ บางครั้งก็เก็บ2 วันเก็บครั้งนะครับ ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนนู้นเก็บทุกวันนะครับนู่นเขาจะนอนตรงนู้นนะครับ นี่ ตอนนี้เขารอ กินอาหารเย็น รอกินอาหารเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปผสมอาหาร ให้เขากินก่อนนะครับ นี่ เจ้ากุมภาก็คึกๆอยู่เหมือนอยากจะ ขึ้นขี่นะครับ เพราะว่าวัวแต่ละตัวตอนนี้ <laughs> ไม่เป็นสัตว์เป็นแจเลย แต่เจ้ากุมภานี่อยากฝึกหัดขึ้นขี่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปผสมอาหารให้วัวกิน มื้อเย็นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เกี่ยวกับ การพัฒนาการของแม่โครงแม่แยกลูกเนี่ยครับ แม่นี้นะครับ เนื้อหนัง ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนแม่นู้นก็ต้องรออีกนิดนึงนะครับ นี่ รออีกสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะถ่ายท่านชมได้ดูว่าเขา มีพัฒนาการยังไงนะครับวัวตัวนี้มันไม่ผอมมากนะครับ ตอนเอามา แต่ก็ทิ้งโครงเหมือนกันครับ ส่วนตัวนู้นนี่ทิ้งโครงจนผอมเดิน โตเต๋เลยนะครับ ก็มาเลี้ยงนะครับได้1 อาทิตย์นะครับผ่านนะครับ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า วัวโครงที่มันผอมๆ ก็เลี้ยงได้นะครับ เลี้ยงแบบปล่อยทุ่งปล่อยในรั้วรอบขอบชิด แล้วก็เสริม อาหารพื้นๆนะครับ ถ้าใครมีทุนก็เสริมอาหารสำเร็จรูปก็ได้นะครับ ก็จะโตจะอ้วนไวกว่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ